สวัสดีครับ The Mad Scout นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่เกม Alien Fireteam Elite นะครับผม แหมก็เป็นเกมที่ออกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะ แต่ว่าเนื่องในโอกาสที่ว่า Xbox Game Pass นะครับผมมาเปิดบริการในประเทศไทยแล้ว เพราะฉะนั้นมีเหรอฮะที่ว่าพวกผมจะแหมพลาดโอกาสเล่นเกมน่าสนุกสนุกแบบนี้ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยพวกผมก็เป็นคนชอบเล่นเกมที่ไม่ค่อยชอบใช้สมองแล้วนะฮะ โดยส่วนใหญ่จะชอบใช้กำลังมากกว่านะครับผม <laughs> โอเคครับ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมคลิปกันเลยครับผม เนี่ยมอนเล่นเล่นใช้ปืนพกกันเดียวอะ
เออ มันน่าจะทำได้ปกติ
เมื่อกี้กูใช้ลูกสอง
เออใช้ใช้ปืนพกกันเดียวเนี่ยเราอะ
ไป go
ไอ้เกมแม่ง
Technician perk
โอ้ยมีหมวกให้ใส่ด้วยนี่ว่า เย็ดเค เดี๋ยวนะ เพื่อเฮียเลย อ๋อ ชุดก็แค่ติดสติกเกอร์กับไม่ติดสติกเกอร์ แค่นั้นน่ะ
ไป go เลย
จอยคิว ไป มาวะ หวังว่าจะไม่หลุด let's go
เปลี่ยนเป็นเสียงเพลงไงไอเรียน
เฮ้ยมีหมวกได้ไงวะ
ใส่ได้มาใส่ในโหลดเอาไง
เป็นทหารที่พร้อมจะตายเลยคนใส่หมวก
ลอง
<laughs>
เหมือนทหารที่เป็นลูกกระจอกอะ
ตึนตึนตึน
เป็นเป็นพลทหารที่เป็นพลทหารที่ไอ้นั่นนะขึ้นฝั่งนอบางดีแล้วโดนยิงคนแรกอะ
เออไอ้พวกคนที่แม่งใส่ใส่ชุดมิดชิดใส่หมวกอะแต่ไอ้พวกคนที่แม่งเป็นดาราแล้วเปิดหมวกโชว์ทรงผมตั้งอะไม่ค่อยเป็นไร
เฮ้ยมาครบแล้วเว้ย
We got a ping on Doctor Hoenikker's personal data transmitter.
คนครบแล้วโอเค อันนี้เป็น
He's not far in.
ตึน
ระดับความยากไหนเนี่ยพี่
ความยากของจริงละ
First, we need a deck plan.
เฮ้ย
Pull one off a terminal in Chlorine Extraction.
ของแท้
ไป จัดไป
ลูกหัวกะโหลกสี่อันคือกูตายได้สี่ครั้งเหรอ
ใช่
ใช่
Huh.
ล้มล้ม
Just emergency lights.
แบบพับจีอ่ะ
Maybe we can kick the backup power after we grab Hoenikker.
อ๋อ
ลงครั้งที่ห้ามันก็จะกลับล็อบบี้เลย
Patch into the console. I'll pull it down over wireless.
มันจะมีเอเลี่ยนออกมาทางซ้ายตัวหนึ่ง
ตอนนี้ยังไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมันสุ่มมันสุ่มมันสุ่ม
เฮ้ย มันไม่ได้ออกแบบ
Give me a second.
ตามสคริปต์มันเหรอ
ไม่มันมัน ใช่ไม่มีสคริปต์เกมนี้ไม่มีสคริปต์
Got a deck plan. Backup generator is beyond Hoenikker's ping.
เจ็ดเค เฮ้ย เกมดีนะทางนั้น น่ะ
We can kick it after we grab him.
สุ่มทุกทุกตา
Our men should be in the junction ahead.
Let's move อ่ะ
มีแค่ทางใหญ่ๆอ่ะที่ไม่สุ่ม
Hoenikker, this is the Colonial Marines.
แบบทางที่ต้องเจอแน่
You hearing me?
อืม
Acid damage.
นำไปเลยครับ
Not encouraging.
แอะแอะแอะ
Continue your sweep.
ตาย
ๆเฮ้ยมามิโลอ่ะรอบนี้เรนโบว์ซิกเนี่ย
<laughs> เป็นโบซิกก็มา
ตรงนี้จะมีตรงนี้จะมีมาอยู่แล้ว ตรงนี้ทางบังคับมา
Should be right here.
เดินโคตรช้าเลย
อืม อันนี้ อันนี้คือสคริปต์
High speed incoming.
เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกโม่โคตรแรงโอ้
Get hot.
นี่ไง กูดักช่องแอร์ไง ไอ้ดูดูข้างหลังอะชุดผมแม่งเหมือนชุดดูไอ้ดูมกายเลย
Get some, Marine. Way more than I expected.
<laughs> ท่า reload โง่จังวะ
เอาซอมบี้เคลียร์ เลเวลวัน
ปืนกูแม่งเหมือน Desert Eagle เลยเฮียนัดเดียวตายเข้าอ่ะ
Signal from behind.
เฮ้ยอะไรแล้วโอ้ไอ้เหี้ยแม่งกูไอ้เหี้ยจะฆ่าไปทำไมล่ะไอ้สัตว์กลับมาก่อน
โอ้ข้างหลังเต็มเลยข้างหลังเต็มเลยมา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 
เฮ้ยเดี๋ยวเชมอสสายระเบิด
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ใครยิงอ๋อถังแก๊สใช่ไหมเมื่อกี้
สั่งแกสั่งแก
I didn't expect so many.
นึกว่าใครยิง อาร์ พี จี ใส่
Hey, on the deck, Hoenikker's P D T chip.
กูมีแค่โล่ เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ มันให้เราทำ อะไร
He cut it out.
ไม่มีอะไรแค่เดินผ่านเป็น checkpoint ที่ดันเสือกตรงกับกล่อง
Why?
เวนเอา
<laughs> มันมี loot box แอบอยู่อะมอสพวกของอะต้องคอยสำรวจ มันจะได้แบบถาวรเลยอะ
โอเค <coughs> ถาวรนี่คืออะไรพวก skin ปืนหรืออะไร
เออ skin บ้างปืนบ้างอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ loot box นี่คือ ต้องแย่งกันใช่ไหม
Doors welded shut.
เออไม่ไม่ต้อง
Sloppy work.
แย่ง
Guess Hoenikker went this way.
หรือว่าเปิดได้ทุกคน
ใครเจอก็ได้ใช่
อ๋อ โอเค นึกว่าจะต้องมา Battle Royale กันอีกแล้ว
ระวังมันจะมาตอนนี้แหละมาไหมไม่มา
มามามาเดี๋ยวก็มา
เฮ้ยไม่มาว่ะ
มาบอกเฮ้ย สุ่ม
ไม่มาเออมันสุ่ม
เออสุ่มสุ่มสุ่มเมื่อกี้เล่นสองรอบมาสองรอบเลยอ่ะตอนนี้ไม่มาแสดงว่าสุ่มเฮ้ยเฮียนี่ไง Prowler ตายโหยหัวก็จุยเลยสัส
มันรอคนเดินเข้าไปใกล้เมื่อกี้พี่เห็นดำๆมันเลยยิง
เออเฮ้ยตอนนี้ไปไม่ได้ตอนนี้ไปไม่ได้เอากลับมาก่อนนี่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  อื
Hey, I got an idea how to track down Hoenikker.
ม เฮ้ยเก็บ กระสุน เนี่ย
Searching this whole barge would take too long.
สวยเหมือนจะเหมือนจะมีคนมานะมา
Movement! Tell them my idea later.
แล้วมาแล้วมีมาแล้วมีแล้ว
เป็นคนเหรอ
เฮ้ยตายไซสัตว์มาคุคุคุ้มกันทางนี้แหละ
ทางนั้นปล่อยเว็บกับป้อมปืนไปเรายิงกันสองคนตรงนี้มา
เฮ้ย Spitter
ไม่เปิดเกมรู้
เนี่ยแล้วก็ skin skill berserk สวยเข้ามาเลยผู้เฮีย
เอาเล ย
<laughs> เพลงแม่งโคตรจะหนังเอเลี่ยนแบบหนึ่งเก้าแปดสองอ่ะ original จัดจัด Unlock Exits
The exits are sealed by Hoenikker, probably.
เปิดได้ยัง
Release the locks.
เก็บกระสุน
รีลีละ
มันเก็บกระสุนได้กี่ที
สวย
อ่ะ
Anyway, I'm thinking we can
กระสุนอยู่ นี่
เอ่อไม่จำกัด
track the
ได้ไม่จำกัด
ใช่ปะ
using station logs.
เออยังดียังดีดีกับ Back four Blood เยอะ
I found a data access point, but it's further in. Concentrate on getting the power up.
นี่เอาเกมเก่าไปเปรียบเทียบเกมใหม่
<laughs> ไอสัตว์ออกห่างกันไม่เท่าไหร่เองมั้งไอ้เฮียแต่แต่แต่ Back four Blood ออกไปที่แล้วนะอุ้ยหัวขาด skill พร้อมแล้วเว้ยโอ้ shit
เพราะถ้ากูมีโล่กูไม่เป็นไร
เฮ้ยการพิษได้ด้วยเหรอ ตาย
Never seen so much acid in one bug.
เหยียบพื้นได้ป่าวผิดอะไม่ได้
Where did these come from?
ไม่ได้
Let's move ในนี้มีอะไรวะ ไม่มี
Dynamo room's just ahead. Restart's mostly automated.
มีตัวอะไรออกมาตรงท่อเปล่า
<laughs> ไม่แน่ ท่อปิดอยู่นี่ไม่เป็นไร <laughs> ท่อปิดอยู่
ท่อปิดที่มีสีแตกต่างกันจากอย่างอื่นอ่ะเหมือนทอมแอนเจอรี่อ่ะแบบ นี่ที่ อะไรที่มันมีสีแตกต่างจากอย่างอื่นอะมันจะขยับได้
The fuck
ทำอะไรกันอะ
เซนซี่กัน
Rearming.
อ่าเนี่ยกล่องพยาบาลในฮิวเลือดเลย
Patching up.
มี เลือดลดก็ฮิวเลย แล้วก็เอาไปใช้ซะ เพราะว่า
Aid kits here.
กูเลือดไม่ลด
หาได้
ไม่ไม่รอไอ้นี่ก่อนนะ
มันหายาก
หอดนี้อะ
ใช้เลย อย่าไปกลัว
Spinning this up is gonna make noise, vibration, heat,
มา วางป้อม
เอ้า
whatever bugs key
กดผิด
ตรงนี้แหละ
off, they'll catch it.
Sentry deployed.
แป๊บนึงครับแป๊บนึง รอสิบวิ
Be ready for a fight when you switch on.
ป้อมคูลดาวน์
เดี๋ยวนะโหลดเอาเปลี่ยนอันนี้ได้ป่าวะ เอาไม่ได้นี่หว่า
อ่ะเรียบร้อย มอสเปิดแล้ว
This thing's been idle a long while. It's gonna take time to...
<laughs> สวย
รอ cooldown เลยได้แล้ว
Movement!
ไหนมันก็ลุยไปเลยไง นะทหารใส่หมวกมันต้องตายก่อนอยู่แล้วพี่
ผ่านใส่หมวก
<laughs> ทหารใส่หมวก
ทำไมฝั่งนี้ไม่มีตัวอะไรเลย
เดี๋ยวก็มี
กูถือโล่เนาะรอนานแล้ว
โอ้ Prowler ตาย
Dynamo just finished injecting lubricant.
อืม ตาย Fire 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 open fire open fire
ไฟละโฮ
H two feeds just connected. Getting there.
ยิงแบบ ยิงแบบไอ้นั่นนะ hip fire ยิงไม่โดนเลยเฮีย โอ้
โอ้ยเล่นโล่แม่งกันยากใช่เลย
เออ
Armored Xeno coming in.
เสียงเสียงเสียง
เอ่อ เปเตอร์ ตาย
Just about to kick power to the mains.
มาดิสัตว์ มาดิ กูน่ะไว กูน่ะรวดเร็ว ตายไส้สัตว์ สวย คว้าระเบิดไปแล้ว ไอ้เฮียระเบิดไปอยู่นู่น ตาย
โลกูแม่งไม่ค่อยเสียเลือดเลย
Nice. We'll send a follow-up engineering team to get that mess fixed proper.
แต่มัน ก็ได้เสียเลือด
เก็บกระสุนกัน เก็บกระสุนต่อ
เป็นกระสูก่อน
Keep heading aft toward the core.
อ่า เข้านี่ไป ยิงล่อเลย สมมติถ้าเป็นในหนังแล้วมันมีไอ้หน่วยโง่ๆสามคนเนี่ยมาฆ่าล้างยานเนี่ยเป็นไงวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมิกแม่งมาจริง แม่งมาจริง ช่วยกูด้วย
โอ้ยเฮีย ตายยากมันตายยากเอาตายละ
อ้าว
เฮ้ยกดมันกด
สวย
ไอ้เหี้ยโลแม่งช่วยชีวิตกูจริงว่ะ
เมื่อกี้เออถ้ามอสไม่ถ้ามอสไม่กลางโล่มอสจะโดน
เลือดกูไม่ลดเลยแต่
Got another swarm brewing.
ขย้ำ
ใช่
Break out the heavy shit.
อ๋อโล่มันกันจับ กดได้ด้วยเหรอวะ
This is gonna get spicy.
เฮ้ยนี่มัน โหดีเฮียเฮ้ย Open Crate นี่มันกล่องอะไร โอ
เฮ้ยนั่นแหละ loot box ในตำนาน
้ Flash Hider ได้ Flash Hider ว่ะโอเคยิงกันไปก่อนเดี๋ยวผมหากล่องหาหาของก่อน
เฮ้ย มึงใช้คำว่ายิงไปก่อนกูยิงอยู่คนเดียวดิเวน
ยิงไปก่อนไงกูหาของอยู่
เลือดกูลดสิบห้าแล้วโอ้ยเต็มเลย
มอสเอา loot box เฮ้ย
อ๋อคือถ้าเราเปิดไปแล้วเพื่อนก็เปิดได้อีกใช่ไหม
เพื่อนต้องเปิดถ้าเพื่อนไม่เปิดเพื่อนก็ไม่ได้
ไอ้หลังเข้า
อ๋อโอ้เฮีย
หลังเข้ากูด้วย โล่ไม่กันหลังนี่หว่าไอ้เหี้ย
<laughs> ถ้าโลกทั้งตัวก็โคตรโกง
ก็เฮียแล้ว <laughs>
โลกกันหน้า
ลงกันแล้วตัวมึงใส่ชุดก่อเหอะไอสัตว์อย่างนั้นนะ
เหมือนไอ้มอไซค์ที่มันติดที่กันฝนนะ
อืมหลบได้เว้ย อุ้ยเฮีย Prowler Spitter นี่หว่า ตายแตกกระจายไปเลยครับพี่น้อง
เนี่ยว่ารถบล็อก
นี่ไงข้างๆพี่เนี่ย
นี่ไงนี่ไงมีปะ โอ้ย reload
ผิวไหว มึงผิวไหวกันเหรอฮะ โอ้ไอ้เหี้ยหลังมา
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย ตาย
The data access I mentioned is just ahead.
สวย
We'll see if Hoenikker's left any tracks.
ไปไง ได้อะไรมอส
เออได้ป้อมปืนมาหนึ่ง
I got Esther standing by to analyze the
fuck
เออป้อม
logs.
เฮ้ยกู
ปืนกด C
She's our battalion synthetic.
กู need healing เอากูฮิวแล้ว
กด C ได้นะ
Hello, Marines.
เฮ้ยมอสมึงเรื่องมันเต็มแล้วนี่
It is a pleasure to work with you.
เฮ้ยอะไรเปิดฝาข้างบนอ้าว
อะไรเปิดฝาบนไอ้เหี้ยเว็บวิ่งถอยมา
เอ้า
ฝา
พอดี
ฝาไม่หล่นมาใส่หัวมอสเลยเกี้ยว
The fuck
เฮ้ยอะไรเปิดฝาข้างบน
ไว้เข้าไป
คำ
เรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว
โดนล้วง
เหมือนหลังเข้า
หึ
ไม่จริงอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยเฮียนี่ไงหลังเข้าไอสัตว์ ตาย
ไม่จริงไม่มีอะไรหรอก
เฮีย เอ็ดแม่แม่งสุ่มจัด
เออกระสุน
อ๋อ Spitter
The access point is to the right, through the door.
อ่าโอเค
มีกระสุนตรงนี้นะ
โอ้ช่วยด้วย
อ้าว
อ๋อต้องกด W กด
ไอ้
S กด W กด S ให้ทัน
โดนข่มขืน
อ๋อมีมีเฮ้ยมี Quick Time Event ด้วยเหรอ
เกม Triple A
เฮ้ยเนี่ยเกมไหนๆมันก็เก่าแล้วใส่นี่กันใส่ quick time event ให้มันไปหน่อยจะมีอะไรท้าทาย
เล่นเป็น God of War เลย <laughs> คือทำอยู่
แล้วเหมือน God of War จริงปุ่มแม่งเหมือน
เจ้า
God of War สัตว์เลยเมื่อกี้นะ เหมือน God of War ผสมกับไอ้นั่นอะอะไรวะไอ้
เจ้าแห่ง quick time event
Resident Evil สี่อะ ไม่ใช่ภาคสี่ภาคอะไรวะภาคหกภาคหกเออ ตายมาทำไมล่ะจ๊ะ
เราต้องเข้าไปเปิดไอ้นี่กัน
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเจ้าหนูเข้ามาเลย แกกแกก
ไม่หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว เนี่ยเดี๋ยวกูได้ยินเสียงแถวเนี้ย
มันเหมือนอยู่บนหัว
กูได้กูได้ยินเสียงแถวนู้นอะ
ออกมาดิ ออกมา อ้าว
มันไม่ใช่รูมันมันไม่ออกหรอกไอ้เหี้ยตรงนั้น
เออไอ้ฟองโดนเต็มๆเลย
โอ้ ที่ไม่ได้เก็บพยาบาลตั้งแต่อันแรกมาด้วยนี่หว่า เราไปแต่ก็เจออันใหม่
ไงต่ออันนี้เราต้องเราต้องทำอะไร
เนี่ยเข้า เข้าไป เปิด
อ๋อโอเค
แก๊ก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 
<laughs> วิ่งไปวิ่งไปหอบไปด้วยนะไอ้เหี้ย
แก๊กแก๊ก
ข้างหลังหรือเปล่าไม่ใช่
เสียง
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเว็บ
Accessing. Thank
ข้างหน้าข้างหน้า
I will be a moment.
กูยึดปลายแบบไม่ไม่สนโลก
ข้างหลังก็มาข้างหลังข้างหลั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 ง เอ้ยระเบิดไปเลย
Got it. While S runs through the logs, you keep heading aft.
อืม
บอกแล้วตัวแทง
พี่โฟกฮิว พี่โฟกต้องฮิว
ฮิวครั้งแรกของพี่
บอกแล้วตัวแทงมา
เฮ้ย ตาย โอ้ย
มีเปล่า มีเปล่า
นี่ไง
เฮียตีกูทันด้วยทีหนึ่งไอ้สัตว์
โอ้ยกดกด V ตีได้นะกด V เอาปืนทุบได้ <laughs> แต่กูว่ามันไม่น่าจะทำ damage เท่าไหร่ไม่ได้ได้มอส
ทำ damage กับเอเลี่ยน
ทำไมเมื่อกี้
On your toes, fire team!
เออทำไมเมื่อกี้เอ้ยเว็บเว็บ
There, in the duct.
อะไรวะ
อ๋อไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหมือนกูทำได้ว่ะ
ทำอะไร โอ้โหดูนั่นสิครับเลี้ยงหน้ากันมาตายยังไงล่ะไอ้สิ่งมี เฮียไม่พูดเลยไอ้สัตว์
มีชีวิตล้มเหลว
<laughs> สิ่งมีชีวิตล้มเหลวเฮีย
เอาจากไหนวะ
อ๋อ สิ่งไอ้นี่แน่เลยน้องไอ้ฟิวแน่เลย สิ่งมีชีวิตชั้น
พวก
อะไรนะ
ต่ำ
ล้มเหลวล้มเหลว
ไอ้พวก ไอ้คนล้มเหลว
<laughs>
ไอ้พวกคนล้มเหลวพวกสิ่งมีชีวิตล้มเหลวไอ้เหี้ยเติมกระสุนกัน
เอาไปแดกในกระสุนน่ะ
โมตันเชีย
กระสุนล้มเหลวกระสุนแห่งความล้มเหลวตายซะไอ้ตุ๊ด
เร็วดี
เฮ้ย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 ไต่กำแพงกับพ่อกับพ่อมันจิ้งจกไอ้สัตว์ฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยหยาบคาย gaming ไอ้สัตว์มา
ทำไมเอเลี่ยนในหนังมันโหดจังวะ
ทำไมไอ้เล่นไอ้นี่มันโง่จังวะ ดาวเกตอะ เอเลี่ยน Ubisoft อะพี่โอ้ ไอ้เหี้ยเอเลี่ยน Ubisoft
โอ้โอ้ กูลืมกลางโลกเนี่ยกูถึงว่ามันกูวิ่งเร็วจัง
โอ้ยเหี้ยแล้วมันระเบิดใส่กูหมดเลย
กูถึงว่าทำไมกู วิ่งเร็วจังกูลืมกลางโล่ไอ้เหี้ย
Pardon me. Two weeks ago, the mainframe on Deck forty-one was accessed, I believe by Doctor Hoenikker.
มันมี โล่แต่ไม่ได้ใช้โล่
มีโล่แต่ไม่ใช้
สวย
Marines, head to the core lift.
โก้
ไม่คิดอ่ะ
Big freight elevator. Goes all the way
ไม่มี
มี
เลือดกูลด
up to
หรอกตอนเนี้ย
มีมี
สามร้อยแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีมอส
เอ้าเฮีย
When, uh, when we reach Hoenikker, we gonna
เอา
อะไรอะ
find a scientist or a
มีแต่กูที่มี med kit ตอนเนี้ย
chunky marinara? I got a pool ready.
แต่ ฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะ
ใช่ได้แต่ผมไม่ฮิวให้หรอกเพราะผมเลือด
เก็บไปอยู่ตัวเองเหอะจะตายหายแล้ว
<laughs> เลือดเหลือน้อยสุดแล้วเลือดกูเหลือแปดร้อยเองไอ้เฮีย
ถ้ามอสผ่านทางยาวนี้ไปได้มอสจะเจอแล้ว
มึงก็ไป เจออะไร
เจอความสนุกอะมอส
เมจิก เอเลี่ยนด้วย
<laughs> Somebody actually paid for safety rails.
<laughs> เจอ ความสนุกพร้อม med kit
Got some big internal leaks.
เอ้ย
Never a good sign in space.
บูลลี่
ฆ่าหุ่นเอาแขน
บูลลี่
ยิงหัวมันสะใจกว่าทุบกว่า
เว็บ เมื่อกี้กูทำติดกูทำติด
มึงทำมึงต่อยรัวๆเลยว่ะมอสเมื่อกี้
เออเมื่อกี้ถ้าถ้าเอเลี่ยนอยู่เอเลี่ยนน่าจะตายเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยเอายิงตายด้วยเหรอ
เฮ้ย
ยิงหัวมันทะลุได้
ไอ้หุ่นเฮียนี่ต้องยิงทิ้งในหนังไม่อันตราย
เฮ้ยข้างหลังมีมาว่ะ
Find this guy alive.
ใช่ใช่ข้างหลังมีมาเอ้ยเฮียข้างในก็มี
เห็นเรดาร์
อืออะไรล่ะจ๊ะ
เห็นเรดาร์
ตายไอ้เฮียมันมีตัวดักซุ่มด้วยว่ะ
มามาดูหลังอยู่
โอเค
ตาย
หลังน่าจะหมดละ
ไปถึง น้ำกรด
ประตูนี้มีอะไรปะวะ อ้าวไม่มี
เนี่ยถึง med kit ละ
That's the lift. Entrance on the far side.
ที่ต้องรีบไปหยิบ ก่อนที่จะหมด
<laughs> ไอ้เฮียไม่คิดแล้วมีสามอันพอดีเลยนะ
Same deal as the generator.
เฮ้ย
Expect little friends to pop out all over when this turns on.
เฮ้ย มาแดกสิกระสุนน่ะ
ดันดันดักคนโลภ
Elevator seventeen decks up.
<laughs> ด่าด่าคนโลภ
Take a while to show.
โอเคฮิวแป๊บ
มอสอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งมอสอย่า เพิ่งอย่า
Set up a perimeter.
<laughs> มอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เลือดมันร้อนว่ะ
เดินย่องเมื่อกี้ เดินย่องเดินย่องเข้าไปเตรียมจะกด
อ่ามันจะมาข้างหน้าเราส่วนใหญ่นะ วางวางป้อม
มัดกดตัว C อ่ะแล้วมันก็เลือกที่วางป้อม
กระสุนมา อืม
กด C แล้วก็หาทำวางป้อมไว้
วางทำไม
มีนี่ป้ามึงได้นี่มาป้ามอสไอ้กระสุนลูกไฟอ่ะ incendiary incendiary เราเออ
ได้เอาตรงไหนเอาวางไว้ไหนเอาวางไว้ไหนอะ
เนี่ยข้างหน้าเราตรงไหนได้หมดแถวเนี้ย
ป้อมก็ วางไว้รอบๆด้วยแหละ ป้อมมันหันได้หมดแหละ
รอบๆเนี่ย
เอ้าอ๋อมันกลายเป็นกระสุนไฟเลยนี่หว่า
เออ น้อยชิบหายกระสุนไฟ
โอเค
All my boards just lit up.
เลยกู
Brace for it, Marines.
หลบตรงป้อมไปแหละ
กำบังนะ กำบังเฮ้ยกำบังไม่ได้โดดข้าม
<laughs>
How to aggressive cover
ไม่ใช่ defensive aggressive หืม กระจุยกระจาย
พวกอีแย่
จิ้งจกอวกาศ นี่หลังมา
มีหลังด้วยเหรอ
อ่าหลังไม่หลังหลังอยู่ไกล
เรดาร์ เรดาร์ หลังซุ่มนี่หว่า
เออหลังหลังน่าจะซุ่มอ๋อหลังอยู่อีกห้องนึงหลังอยู่ข้างนอก โอเคไม่เป็นไรมันไม่ขยับแล้ว ไอ้เหี้ยออกไปทำไมเล่าออกไปทำไมเล่าชิบหายแล้ว
ต้องยิงมันก่อนที่ป้อมกระสุนมันจะหมดว่ะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้
มีโล่เลย
final ไอ้รอบสุดท้ายของมันอะ
อืม
final lap มันโหด
มันจะงัด Warrior มาด้วย
เออ
ถึกชิบหาย
ต้องยิงช่วยป้อมอะ
โอ้ยเฮียป้อมแตกไปแล้วอันนึงไอ้เฮียอะไรวะเนี่ย
กูมีอันนึง
แล้วกูบอกเลยมอสไอตัว Warrior มันคือเอเลี่ยนในหนังเลยเว้ย อึดเบอร์นั้นเลย ตาย
ไม่มีหลังเข้าเราได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้มันก็ดูเรดาร์ไปดิ
จะได้
แต่แต่หลังไม่มาหรอกเรดาร์มันอยู่ตรงไอ้ล่างล่างขวานั่นไง
กูรู้ที่หลังไม่ต้องบอก
Spitter ไป เอ้ยเพื่อนได้ buff ด้วยป่ะเวลาผมกด ulti อ่ะ
ได้ได้
ใช่
สวย
เสียงนั้น
นี่ไง Warrior มาแล้ว
เสียงนั้น
Just another minute. You got this.
ใครโดนมันจับก็นั่นแหละ ตายแล้วจะตายแล้ว
สวย Good job everyone
แต่มัน
โอ้ยเฮีย
เหลือสี่สิบวิอะ
Nearly there. You still good, Marines?
ข้างๆออกแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดนัดไปสับปืน reload เปลี่ยนปืนไอ้เฮียก็ ต้องรอให้ reload แอนิเมชันเสร็จด้วยนะไม่งั้นไม่นี่ให้ โอ้ เอาระเบิดที่กูปาไปเมื่อกี้ อืมแจกกระสุนครับพี่น้อง ตายซะเฮียเติมกระสุนแป๊บ
ตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยโอเลีย
เข้าลิฟต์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 เร็วเข้าลิฟต์เร็ว
ไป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 
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> จบง่ายๆก็โง่อย่างนี้เลยเฮีย
โอลิฟโอลิฟสู้ไม่ไหวหรอก
Or his corpse, whatever.
สู้ฉากไม่ไหว
โอ้ยปลดล็อกเยอะเลยอ่ะ
นี่ไงได้ Hidden Cat
อืม Extended Fat Hider Sticker Love Hurt Sensi Gun What the fuck
ไอ้ที่ได้สติกเกอร์ Dragon Foot ว่ะแล้ว ก็ได้
Requisition Credit
Compact Fat Hider ได้เซน
Requisition เอาไว้ซื้อเอาปลดล็อกอาวุธปลดล็อก perk อ๋อโอเคได้เงินนั่นแหละง่ายๆโหเฮียปืนมันยังเวลยังไม่ขึ้นเลย